นี่รอเซอร์ไพรส์หลาน กัปตันอเมริกาออกกำลังกายก่อน ในส่วนของหลานนั้นคือ หลับ โอ้ฮักฮักฮักเว้ย
แล้วก็ไม่ถึงเกิด
อเมริกา ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ10 ที
We have a cave, and this is the cave for the dinosaur.
Okay.
This one is a cave for a dinosaur. See, the small one. And it comes down like this. Brooklyn, see? When it comes down, the small dinosaur is in the cave. See? And we catch the little one too. So you have a car catching the dinosaurs.
And yes, me.
Yeah, that's Brooklyn.
อยากไปบ้านทอมมี่จะว่ายน้ำ บุ๊กรู้แล้วถ้าบีน่าอยากไปอ่ะ บีต้องรอไป ต้องไปอีกวันหนึ่งอ่ะ
ไปเลยได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ายังไม่สะสมดาวให้เยอะๆก่อน
อ๋อ จะไปบ้านเพื่อน จะไปเล่นน้ำต้องสะสมดาวก่อน ต้องมีกี่ดวงครับ
ผมอยากไปไดโนเสาร์แลนด์อ่ะ
แล้วผมมามีกี่ดวงแล้วตอนเนี้ย
ยังมีแค่60อยู่เนี่ย
หรอ ดาวเด็กดีน้อยจัง
มามีแต่บีน่าดุผมมาก
ดุว่าอะไรครับ
บุ๊กจะดุบีคืนด้วย
อะไรนะ
นี่นะ
โอ้โห ตัวเองอะดุเขาชัดๆเลย แม่เห็นอยู่เนี่ย
มันอร่อยมากเลยนะ
ลองหน่อยเร็ว บีไม่ยอมลองอ่ะบุ๊ก
บีน่ากินข้าวอยู่ เวลาบีน่ากินเสร็จเอาวันนี้ ไม่บีน่าอยากกินอีกคำหนึ่ง
อร่อยเหรอบุ๊ก
อันนี้มันอร่อยนะบุ๊กอันนี้มันอร่อยด้วยนะ อันนี้อร่อยมากเลยนี่ก็อร่อยมากจะกินอันนี้ให้หมดถ้าบีไม่ยอมกินนี้ บุ๊กเห็นมันคือเรื่องของมิน่ามิน่าไม่อยากกินมันอร่อย มันเรื่องของมิน่ามิน่าไม่ต้องกินบุ๊กเรียนก็ไปเรื่องของบุ๊กเรียนเอง
โอเคไหม?